มาสุ้มแค่์พิดอบริหารายต่อการในวันที่หนึ่งหลือทนเก่าปีคริสสองเหิงสาวหาค่ะเมื่อได้เข้าพามาันลองสันโดษสั่งและได้มีข่าวมาย้อนสังในคำว่าหมอกหงมงควายหงมงสามซิมานิตเจอในสิยงก้องสิยงบักเตียบปันนันแก้ไม่ ติสันต่สาตดนั่นีกว่นั้นดีอันนี้รากึงก่ให้เขาวริาแต่ให้สมาเียนส้เสียึ้นดึกสิ้มมายังไปถึงมานได้ซิ้นไอวเป็่นวาไปสิงกองสิงหมากอันเตียบปั้นดินั่นจะได้เขาได้เียนสิ้เสียหลอดึ จุ่บันให้คู่เขียวโยกวนเมืองแด่รามขาดหันบินเท่านั้น,นปีดอกหกปันญ่นอะไรเวกะป้อด้ว่าเอสพีพีคืนรอติดซึเจี่วในป้อนได้เต็มบินกว่าไรเฮ้สังเรยล่าจึงกันต่ะย้อนว่าตีสันดอสังการีรอยยินกอยาอําหึงมาได้จุ่าันให้เอสพพ ห้องเอาเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเฮ็ดลูกเปียกเฮ็ดลูกเทียมลูกปลาลอยเฮ็ดตักเขาไว้ปองว่าสัน,น,สนต่อสร้างได้ร้อยเย็นติไหนมีไว้ตักโคเขียวเียขาออยู่ในนัเกเวียแงแลเจ้าเยนเฮียงเขาโลดึตัสิจุมันให้ก็กสูง กันไนด้เปนดีเขาล่ะจริงๆนปีนโอ,องปัญหาอะไรอันนี้ยี่เชียบชไเลยเขาทีนั้นมาคำว่าไหกลงปอไปที่นั้นไผดังไผสิงกองสิงหมักเดี่ก็อะไรยังยี่อัมนี้มากุยกันมีบานให้อยู่ไว้อันนั้นจุ่มใมุ่งเฉลยเขาเฮียนซื่สิเลโดด ป่ดิมเอ๋สูงจริงได้ในถื่นขอขึ้นในถื่นย้อนขึ้นเรื่องน,นั้นฮะอันไดนก็จะเป็นกว่าย่างว่าจะเขาเนียเขาอยู่ในป่าอยู่ในถื่นอยู่ในเหล่าไม่อยู่ในเบงตีบางที่เป็นเรียนสุภาสิมันลำผิวลำตึกลำยื่แหละอยู่หมดเล พราะอยู่แล้วเขาก็ดีกว่าอยู่ในป่าลอยเย็นโตสังดีกว่าอยู่ที่ไหนขึ้นก็ในเชนเขากระดานวาน่าที่ห่อพื้นที่ห่อจะได้บบห่อหอ่ำปันโ้เขียวอยู่ในป่าในเขื่อนสันลอยเย็นโตสังจะได้เปดีอยู่ก็เข้าอยู่เยอะเตื่นได้ถอยตื่นได้หัวหน,นังมีตักไว้ได้เชนเชนเขาขึ้นมาหมังห้างป้นเมื่อก่อนกันรัมขาดอันไหห้าสิบเปอร์เซนต์ปีน้องอะ ห้าสิบห้าสิกสิ่งกส,งกสงากเลยยิน่นอ่ะเตี้เล้ยงอาู่อว่าผายแล้วเยดังยยำมนกันปอเียว่าค่เขียวหล่อเฉยนี่แหละเปอร์เซ็นต์จะได้เป็นกว่ายากอ่ะอันเดียบมีกขื่อกะเชเฉยนีเขาหล่อจู่มาให้เอสพีีเปอร์เซ็นต์เป็นกว่าเลายสูงยอนห่าเยน่อันค่ันตั ต่อสารลตับรอยยิ้มมันเป็นดีอยู่เลยยิ้นแล้วเบี้ยไม่เขาหรืไม่ยิ้มเ่ยเพราะว่าโคเขียวอยู่ไว้เฮยดืีก็มาดีสุดตามมาจอมเอ๊ะผีผีโคเขียววันให้เมื่อไรนะซื้อรอยเขาลาจริงละ่ะเขามักมันว่าจุมันให้เนี่ยเป็นผู้เจาะข่าวเป็นผู้ส่งข่าวแล้วอ,อนมันติดกั มนันขึ้นกันมาอะไรไพ่เหมือนน้องปิ้งฮะเจอบมีฮะน้องเขียวสีแดงกว่ามือกุญแจจริงได้ก่หนึ่งเจได้กว่ากุึ่งล่องทางเทิมอันไทยเรียว่าสงสัยล่องทางเทิมเนี่ยมันมีมานี่ไหเขาเราเราโคเขียวได้เป็นสายลับอย่างโคเขียวสวยมม็จว่าอยู่ดีสันดอสั่งลอยเย็นเจได้ เจริญเขาสมวดีกาอยู่ดีละโคเขียวอยู่ดีแล้วก็มันเตือนมาอะไรดีนั้นเนี่ยจุ้ม้อยเจริญเขาเลยเขามองหันการไกลไว้เงไหนพี่นอ้องกวน,นี้ท่าไหร่อันนันก็เปิืองหนึ่งเลยมีลองไม่ใจแกไม่จะเฮีงยงซุกเแด็งขึ้นดึกปรารเมอสูงสิงได้ดับร้อยเย็นและดับโต้สะอันอยู่ในจีวิงจกมีวันวันก่อจักปีนอะไรหกสิเจเอร์เซ กวนเมืองเลยยินดีนะมีประหัประจำมันเนี่ยจะกูก็ตาวติ้นว่ามันแมนเฮี่ยไหมันเนี่ยมันทู่ไปถึงสันโตสาน้อลอยเย็นก็ไปถึงแต่ถ้าวินมาเนี่ยมันมีกว่าอะไรกันอันเบอร์เซ็นตุสูงนะย้อนมีตับคู่เขียวแลเท่ในเขารีโหลบเพราะหลบเอาขึ้นยอดว่าคู่เขียวอยู่ไร นป่าในเะถื่อนนี่นก็เป็นดู่เห้าดิวดิวร้อยเยา่าก็ป้อนมีโคเขียวก็ตามมาได้มากในไงๆนั้นยากจุ้มซึ่งร้อยเลยเขาได้วนจึ่งแล้วไหมปอขาบด้วยปีดอนอะไรปีดอนเห้าก็ลอลไเผมีปีมนนองวิกอยเสีนอยูอ่วิหิม้อมปันหรือที่นั่น สิงกองสิงบมากอันเดียบป้น,นันขาเฮียงยำไม่คำมาในข้าวยามหกโมงไปตีดอสังเลยหลอยเย็นจอยส่งข่าวมากกว่าน,นี้หนึ่งเผย,ยนำเผยเป็นที่ฮียสังเลสส่สิงกองสิงบมากเดียบแกงปีเดีวเขาไปด้วยเหมือนในข้าวยามลากรณีกลางคำกย่าง ลองสิงของสิงมากันเดียบที่ไหนยุ่มยามาเด็เป็นเขวกว่าข้าเียงอยู่เผอโนดเพอหนึ่งนดนกเขียวห้านกเข,ขียวนดหนึ่งนึส่สามห้าตีวิงจะมีสันโดษเลยลอยเย็นเอ๊ลองเตียนเป็นกว่าขมับซึ่งเจริญยามเยาวเนี่ย,ย,ววนยอันคนรเงปรกตาเสิ่งด้วย หันว่าหนึ่งหมายพุงสองตาพุงโจ้สามตาหนองเลือดสามก็ได้เย็นจ้อยไว้ในด้านการเมืองในด้านการศึกในปุ่นดีปังติ๊กเกาะเดียบเข้ามาด้วยเดียบเข้ามาถึงตาหนองเลือดได้ก๋วยห่าอันนั้นเุ้มนราเมืองกูนต้นหนึ่ยก๋วยด่างหนองเขียวฮ่าันดอกไม่เนี่ยละลายก็กาะถัง โปาลงเนี่ยท่านประธานตาะน,น,นินเร์เออฟทีเอ็นเอเเป็นผู้นำของสิบลอยปีต่อมาอ่ะกุ้ยกาป้อนได้ก็อยู่ในท่านเหมือนได้เหมือนมงเลยขอว่าอย่าเอาเย็นกว่าเนี่ยอังวาโปนักเลย tăng bằng sang gồm hắn ổ tăng nằm sẵn gồm hắn lạc ảm nơi là có hiểu đi cố gắng Anh nơi có đi ảm ấy có ta đi diễn kiếp tố xuống xìm dưới này có bình lưng bạc là này năm các bạn mái máy lũ mái nhau ว่าแล้วเงเดี๋ยวผัวผูน้ำสูงสูงเขาอันนั้นต้องซุมเยวกอันนั้นบอกไว้ยืนดีบางสานอยู่อะไรก็จำเป็นกว่าก็มาชามพล่นในต้าพงเกี่ยวผูนำในอกลองต้าพงเกี่ก็วาเสีออกมาแล้วว่าเขาซุ้มการสิ่งว่ารวก้ซุมการเมืองเนี่ย อย่าไปกินไวกูุด้ที่ยันเดียวเองตับสิตอ้างไว้เขามืันเดียวเลยป้ื่อลอยซุ้มก็เจ้าคือซุ้มอยู่จูมันดุขึ้นมาตั้งเีนตั้งหลายเนี่ยป้าห้องอยู่เลยเขาก็อ,อําลออตตาพงเ์ี่ยวไม้พงต์ตาพงเ์ี่ยวลาตี่นี่ยใจอะพี่อ้องต้หลายป้าลอยป่วยตับเตีย้อ่ะโกก้างอ็เคียงคาสันใหญ่ๆเหมือนแมงสาว ป้องตัวอ,อยู่บนหอหลังเสร็จแ้วหลายอันนี้มีดามีตาเสปึ่งอิอนาตัวยาซึกมานเส็อินเทียงเยอะขึ้นมหมหนึ่งเก็มีดับสิบไตเข่าขาวันให้กันนั่น้ยมันอยู่แเพียงซึโคเขียวอยู่วันนรกปอบๆทั้งสุดเก็บขอนย้อนเง้นอยู่ว่าเที่ยงเมื่อหลังหกสิบปีผ่านมาเนี่ยโคเขียวหละก็ได้สั่งโตอยู่กุยการสั่งัดตับอดอกยยาซึกมานด้ยได้ Bọn loài mẹ, cô gái ở nhà kinh kháng ở trong đó Bị ra chung lúc phân ra đây có mượn cạn Ảnh này Bị khám phá tụi cạn Đã không chỗ lạc Khổ băng ảnh này căm ứng xuất vậy Vã Xuống cả sức này Vã Sức đó sức tích ảnh quê cả, Cảm nhân khi mịp nhẫn chừng này Đã không chỗ lạc bỏ bắt tụi ảnh ở này เรียบตีมีภาวการปานเยอะไปเรียบหญ้าหาป,ปักปนอันมาเอามิกสาวเกา่ามิกชนในอันไขหลายๆที่หล,ล,ลายกรรมด้วเรียบเลยไปตายปลายพงเนี่ยนี่ตาหลับเลื่อนก็เหมือนกันลอยมันมนนาได้พอเขาขามาดย้ย ยานสูมันก็เป็นโคขิวก็จะอยู่ยาวเขาขันจ้าว่าค่ะทัศนีย์ยามเดียวปีนอปน,น,นี้ยังไงในเมืองใจปอดของนี่ปอดมาด้วยตีอิตีอ่อโคขิวก็อยู่ไหวเฉลยเขาไปอยู่ดีแล้ววันมือนี้นโคขิวก็หันเจอมยันนี่แหละ ลองหลอดพี่ปุ่าจุ้งหมายพงต่างเรื่องเขาในบ่อให้มีเหมือนหนังมีลองถัางเทอมว่าจุ้มบันให้เอาเขาจุ้มบันให้สูงเขาจุ้มบันให้นั่นอ่อนมานมากเจริญเ,เขาได้ขอถ่างเทอมไหมจึงไหกันสมามมนเป็นลองเตียวว่าไงเจรินะรจรญยีได้ดีละพี่มีนะเขาเขียวขันหมดและเจริญยีดีละไม่ได้ขานใจว่าร้วย ปีนั่นอะไรย้อนห่างล่ะเนี่ยย้อนว่าฮ่าสางยางสูน่ะสางกู่เขียนน่ะถามว่าในไรเมื่อหลอยปีนี้เฉลี่ยก้อนขอเอาข้อนเอาไม้เอาเคียงคนอะไรกัโป้อบาดทุบซึกหางเนี่ยเขาก็เฮ็ดอ่ะทุบแปดโคเขียวอียาวๆคอขึ้นกาบอ่อนเส้นเอามีลองเจี๊ยบใส่ดิกันมันมีเอาไหมเมื่อหลอยปีนี้เฉลี่ยก้อนขอ ต่อสู้ที่โมากก้วกบันเหมือไเโคเขียวไปยืเฉยทดี้างไปยืดเฉยทดีวเปลี่ยนจุ่มเหียวเสทำการันตีเฉยนเขาบ่ลุบอซุ่บ่อยย่อยก่ปังป่ามนนงน้องปิงห้าน้องเขียวห้าเส็นได้กว่าแล้วมึงกูได้เหลือนะไรสำเดีมาดจอมีสีปห้าเออเสียยอ่งผู้เขียนน้ำได้เป็นที่ไห ปีนอเขาปะเนี้ยด้วันมาได้เนี่ยตาหน่อเดินไม้พงตาพงจูบเขามีลมหายใจก็ได้มีก็ได้พอมีอยู่ในเขาจะได้วนยออาการที่เขาได้สามวันสามมืองีวันดีมึงปกตั้งมึงเราเลีล้ยวก่อนขาเข้าซ้ำบ่มักมันมาคางเป็นผู้เขียนซึกวันให้เป็นผู้เขียนซึกมันเป็นผู้เขียนเฮ้หลูเพียวใต้เป็นไต้หลูอยากเป็นที่เนี่พี่เราได้นเนยขาพูโดขึ้นสีดาก่อน ต่คนเมืองใดเรศได้เดเปันอาขังอยากไว้ปีนอ,นอหลายอันนั้เงาลายอันเปลี่ยนกว่าคําว่าก่อเปลืองหนึ่งจากไหนมาจำหนึ่งหนึ่คนเมืองใดว่าเฉลยได้สร้างอย่างสูงเที่ห้าสร้างคู่เขียนเที่ห้าเป็นสูงห้าขึ้นโดตดดึ๊กสิงก้องสียมาเตียบปั้นสันโตสังแน่ร้อยเย็่นอ 3, ี๋ใจฮะใช่เพิ่ง อันเดียโตขูปติ๋มรานบ้กนวันนี้หนึ่งยี่ดีกวนมึงปีดาเฮาวขาปอดน,นั่นเขากับมือเลยไรขวาเสียดสังเลยสิงกองสิงหมักปีเตียกแก้มข้าวยำกางข่ำหกโมงายกว่าแรับรอยยิ้มในตัวสังส่งซื้อเนี่ยคิมพร้อมเนี่ยสิงกองสิงหมักนะ่ยี่ดีเสียบาดสั่งถามปีดาเฮาวขาว่ามันมีโคเขียวอยู่ห้าเสีงยงเฮ้ โค้กเขียวได้เขาว่าเฮ็ดตับไปตีรอย,ยินเยอะก็สันต่อสันเฮาคนเมืองเนีเยอะกว่าพันไม่พันต่อเจลี่เจลี่กว่าเฮ็ดปันตับเขากอ็อนในเรืเฮาผู้เดียวเวาลาก็าสิบห้อยขึ้นโหลนี่นั่นหือเป็นกว่าไรโค้ขเขียวเนี่นางอือไน้อยู่ไรอยู่แล้วเราวงการลองสุกสักไนแต่ไม่ได้กว่ายึดจุ่ไหมพุ่งเข็งในเขาวันจ้ง biến này bí nọ tăng lại quý gà chờ này lộ bẹp lăng bẹp ai à, bị khô khiếu đi này bơ xiên sẵn biến quá xuống vậy đã đang cá sức đã đến tích thiểu văn ngay ngay thế này cũng có giảm dụng có giao khi hàng cái hắn tinh khô khiếu เจ้ยกองทางหลายๆมากองมีหลายลูกผู้นำมันอยู่ดีนั่นมันเคลียนะมันทัาฐานอะไรเขาก็ลางขัดก,กันออกแห้งหลายเเขาอยู่ในป้องตูนั่นเขาเป็นลูกจุม่มแอบพีเอ็นสีสีอันพีน่ต้องว่าเขาคุมกันก็ด้ป้องตูจันปะตาได้เปิ้หู้ล็อกหู้ลายเขาก็หู้เฮียงเันขึ้นโคเขียวเลยล้ำรอ้อยง่ายๆอยากชิกร้อยเลย โหลดดิเดีทีเป็นข้อเขียวสิ่งอยากเมือนยอดทำมันคู่กันปีนอาเท่าไหรอันนี้ก็้อมีข่าวดีฮะขาา่าวให้ฮะจุ่มหลไปเตียรเลียงนี่นาเสด็จปางดึกนั่นเองตีมาโดดได้แค่นิดพีดยวค่ะเทียน,นกำหนึ่งาาบาทเพิเป็นเพิติก๊กกันเลยรองทั้งอานเสียนไปามายลาไัีย้่อนไล่เขามาว่าสิกองเตีย ไว้ไปคู่ว่าเพดังผนข่าวเปลี่ยนการทัศน์ภาในนไหนฝากเชฟทีไรกันมาสุขัน